สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังจากที่หลายคน ต่างก็ลุ้นให้ทั้งคู่มีข่าวดีกันไวๆสำหรับแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์แต่ก่อนหน้านั้นนนกุลก็ได้ตอบไปแล้วว่า อย่างที่เคยพูดเอาไว้ว่า ไม่เกิน 3 ปี แต่งแน่นอน หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ อย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็นความน่ารักอบอุ่น ระหว่างแอฟทักษอรกับครอบครัวของนนกุลตลอด ในโมเมนต์ต่างๆ ล่าสุดทางด้านของคุณแม่ของหนุ่มนนกุล ก็ได้ส่งน้ำทับทิมสดๆ ไปให้ว่าที่ลูกสะใภ้อย่างแอฟทักษอรได้ดื่มด้วย ทางด้านแอฟทักษอรก็ได้โพสต์สตอรี่ขอบคุณ พร้อมทั้งแท็กไปที่ไอจีของคุณแม่เพ็ญแขด้วยว่า เป็นน้ำทับทิมที่อร่อยที่สุด ซึ่งทางด้านคุณแม่เพ็ญแข ก็ได้แชร์สตอรี่ของสาวแอฟทักษอรอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียว เห็นอย่างนี้แล้วแฟนๆ ก็ชื่นใจเป็นที่สุด หลังจากนั้นทางด้านแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น คุณแม่รักว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้มาก บำรุงสุดๆ คุณแม่นนกุลน่ารักกับพี่แอฟมากค่ะ ถ้าอ่านสรรพคุณของน้ำทับทิม เหมือนช่วยบำรุงเซลล์ไข่ให้แข็งแรงด้วย ขออนุญาตนะคะ คุณแม่บำรุงรอ นนน้อยใช่ไหมคะ เราแอบคิดนะว่าเขาคงจะบำรุงกันอยู่ค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างก็เข้ามาชื่นชมความน่ารักของคุณแม่เพ็ญแข กับว่าที่ลูกสะใภ้กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ